อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สำหรับสถานการณ์ความไม่สงบเนี่ยก็ยังคงมีเป็นรายวันอยู่นะคะทางด้านของหลายๆภาคส่วนเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลของเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดค่ะก็ได้มีการประกาศในส่วนของพรกฉุกเฉินนะคะในการขยายต่ออายุไปอีก 3 เดือน เรื่องนี้ภาคธุรกิจเขาว่าอย่างไรเขาบอกว่าในส่วนของการต่ออายุตั้งแต่วันที่ 29 20 กันยายนไปจนถึง 19 ธันวาก็เห็นด้วย เพราะว่าเป็นการที่สร้างความมั่นคงนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยว แล้วก็รวมไปถึงภาคของการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าหลังจากที่มีการประชุมค่ะทางด้านของกบช.ครั้งที่ 3/2566 นะคะก็เห็นชอบขยายประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่ออีก 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนไปจนถึง 19 ธันวาคม 2566 เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการปฏิบัติงานป้องกันระงับยับยั้งเหตุการณ์ในพื้นที่อย่างทันท่วงทีค่ะรวมทั้งก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลรักษาความสงบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งนะคะได้ปรับลดพื้นที่อำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีด้วยค่ะทางด้านของนายอุปถัมภ์สิริชัยภาคธุรกิจในพื้นที่นะคะก็บอกค่ะว่าการขยายในส่วนของพรกฉุกเฉินซึ่งมีมาต่อเนื่องตั้งนานแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีสามารถทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นในการจับตัวผู้ต้องสงสัยผู้ร้ายอย่างทันท่วงทีมองว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะสร้างความเชื่อมั่นของพื้นที่ว่าสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วให้เกิดความมั่นใจกับนักธุรกิจที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงคนนอกพื้นที่ที่จะเข้ามาอยู่ในพื้นที่ด้วยค่ะว่ามีความปลอดภัยแล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติได้ที่ผ่านมาค่ะเชิงธุรกิจก็ดำเนินธุรกิจไปไม่ว่าจะมีพรกฉุกเฉินหรือไม่มีแต่ในเชิงธุรกิจค่ะจะทำให้เกิดความมั่นใจคือในเรื่องของความมั่นคงและความมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบจับกุมผู้ร้ายที่ก่อเหตุนะคะก็จะดีกว่าการที่ไม่มีพรกฉุกเฉินทั้งนี้นะคะภาคธุรกิจเขาก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะที่มีการต่อพรกฉุกเฉินออกไปอีก 3 เดือนนั่นเองค่ะ